สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามา แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับทุกคนว่าการ สมัครแล้วก็ ลุ้น แบบสุ่มรถอะไรพวกนี้หารถว่ารถคันไหนที่จะ ดีหรือไม่ดีหรือว่าที่ต้องการหรือว่าคนใช้เยอะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาฟังกันนะทุกคน ก็คือ ตั้งชื่อแล้วก็สมัครแล้วก็เลือกรถที่ชอบไปเลยก่อนอันดับแรกนะครับเนี่ย3คัน
Domineer.
เลือกไปก่อนเลยโอเค
Deja Vu Express.
เปิดไปนะ ก็ได้ รถมานะครับ2คันก่อนอันดับแรก แล้วก็กดรับของนะครับ แล้วก็มีคูปองให้สุ่มรถ Excalibur นะครับผม เพื่อสุ่มรถนะครับ เราก็ไปสุ่มกันเลย คนมักจะรีหารถคันนี้ เยอะ แต่ว่าแล้วแต่ดวงคนนะ มันก็ดีแหละ ดีในการเป็นแนวสปีดนะครับทุกคน ไปสุ่มกัน เกลือนะครับสำหรับผมรหัสนี้ นี่คือสมัครใหม่ให้เกลือ โอเค แล้วก็ต่อไปมาสุ่มต่อ อันนี้สุ่มแบบในช็อปนะครับ ทั่วไปกับคูปองสีฟ้า 900 กว่า อันนี้ได้ฟรีนะครับ เหมือนกันได้ฟรีตอนแรกได้ฟรีได้10กล่อง ก็สุ่มไป ก็เกลือเหมือนเดิมนะครับทุกคน อันนี้สำหรับ <laughs> เกลือจริงนะครับ ไม่ได้รถเลย ได้แต่ของ ก็ไปอันดับถัดไปกัน ก็มาสุ่ม10กล่องแบบ50ครั้งนะครับทุกคน ก็รีหาเรื่อยๆ ตามที่เราชอบนะครับ ว่ารถอะไรบ้าง ก็สุ่มเรื่อยๆ สุ่มเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่ได้มาแล้ว Rocket Fox นะครับ ได้มา แล้วเราก็กดเซฟ เพื่อบันทึกไว้ ครั้งหน้ามันสุ่มไปมันจะไม่หายนะครับทุกคน เซฟไว้ เก็บไว้ แล้วก็สุ่มเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนหารถที่เราต้องการนะทุกคน สุ่มไป จะสุ่มให้ถึง50ครั้งเลยก็ได้ แต่ว่ารถที่เราเซฟไว้มันก็เก็บไว้อยู่นั่น ถ้าเราไม่กดเซฟทับอะทุกคน มันเราสุ่มอันใหม่แล้วก็กด save ทับอ่ะอันนั้นจะหาย นี่สมมติได้รถคันหนึ่งแล้ว มันจะมี ที่ save ไว้แล้วก็อันนี้ได้ใหม่ใช่ปะลองกด confirm ดู ปั๊บมันจะให้เลือกอันที่ save กับอันที่เพิ่งสุ่มล่าสุดว่าคุณจะเอา อันที่ save หรือว่าอันที่สุ่มล่าสุด เราก็อันนี้คือ ให้ดูเป็น รูปภาพนะครับว่ามันจะเป็นประมาณนี้ ก็ไปดูรถ ก็คร่าวๆนะเนี่ยที่มือใหม่เล่นเยอะ พอใช้ได้ประมาณนี้คลิกให้ดูนะครับ คันนี้ BMW ก็ได้พอได้ นี่ก็ที่คอรี่บ่อยๆ ก็อันนี้แบบเติมนะครับ พาร์ท นี้ก็พอใช้ได้ นี่บอกแบบสั้นๆไว้ก่อน ให้ดูแบบสั้นๆเดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีนะครับทุกคน พอใช้ได้นี่ มีแนว speed support อีก2ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้อีก ขอบคุณครับทุกคน